สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวชมบรรยากาศผาชะนะได ตอนนี้ผมก็ขับรถคู่ใจมาถึงทางขึ้น มีจุดชมวิวให้ถ่ายภาพสวยๆ เลยถ่ายภาพให้ชมบรรยากาศที่สวยงามของธรรมชาติป่าหินทราย ตอนนี้ผมจะพาชมเสาเฉลียงคู่ป่าดงนาทามครับ จากลานจอดรถก็เดินไปเพียง 5 นาทีเท่านั้นครับ ผมมาถึงที่นี่ก็เป็นช่วงเวลาเย็นแล้ว เลยแวะชมพระอาทิตย์ตกก่อนใครในสยามที่เสาเฉลียงคู่ทุกคนมันสวยงามมากๆ อยากให้ทุกคนมาชมครับ ลองชมบรรยากาศครับ มาถึงแล้วครับเสาเฉลียงคู่ เสาเฉลียงคู่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำสายลมแสงแดดต่อเนื่องเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีมีลักษณะเป็นแท่งหินตั้งขึ้นมีส่วนบนเป็นแผ่นหินวางไม่ติดกันมองดูคล้ายดอกเห็ดตั้งคู่กันบนเนินหินทรายชาวท้องถิ่นเรียกเสาหินที่คล้ายดอกเห็ดนี้ว่าเสาเฉลียงคู่ และตรงเนินเสาเฉลียงคู่นี้ยังเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของพื้นที่ป่าดงนาทามอีกด้วย ลักษณะทางธรณีวิทยาประกอบด้วยหินทรายสองยุคคือหินทรายยุคครีเทเชียสซึ่งมีอายุประมาณ 130 ล้านปี เป็นส่วนดอกเห็ดอยู่ท่อนบน และหินทรายยุคจูราสสิกมีอายุประมาณ 180 ล้านปี เป็นส่วนต้นเสาเสาหินท่อนล่างผ่านการถูกชะล้างพังทลายเกิดจากน้ำฝน และลมพายุเป็นเวลาหลายล้านปีทำให้หินทรายบางส่วนที่สึกกร่อนง่ายถูกชะล้าง พังทลายไปเหลือเพียงต้นเสาส่วนบนที่มีความแข็งแรงสูงกว่าถูกกัดพังทลายยากกว่า จึงเหลือคงรูปร่างแผ่นหินที่ปิดทับบนเสาหินเรียกว่า เสาเฉลียงแผลงมาจากเสลียงแปลว่าเสาหิน ไปกันต่อครับ วันนี้คงได้นอนพักแรมที่ผาชะนะไดครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวลมแรงมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวผาชะนะไดเป็นเช้าวันใหม่ ผาชะนะไดเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก ถือเป็นหน้าผาที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอีกทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาใช้เป็นจุดที่ใช้ในการบอกเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นเองบริเวณผาชะนะไดนอกจากจะเห็นแนวแม่น้ำโขงที่ทอดยาวจากเหนือลงใต้แล้ว ยังได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าเขียวขจีกว้างสุดลูกหูลูกตา ในช่วงปลายฝนต้นหนาวจะในตอนเช้าจะได้เห็นสายธารของหมอกที่ไหลผ่านด้านหน้าผาด้านหลังเป็นเทือกเขาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสูงต่ำสลับกันไปผาชะนะไดอยู่ในเขตพื้นที่ป่าดงนาทามซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกสุดของประเทศไทยหากแสงแรกของตะวันสาดส่อง จะกระทบหน้าผาชะนะไดการเดินทางสะดวก และทางอุทยานได้แบ่งเวลาขึ้นลงเพราะรถวิ่งได้เลนเดียว ผาชะนะไดตั้งอยู่ที่ฐานปฏิบัติการดงนามห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้มประมาณ 57 กิโลเมตร สามารถกางเต็นท์พักแรมได้มีลานกางเต็นท์ไว้คอย บริการนักท่องเที่ยว หากทุกคนต้องการเดินทางขึ้นไปชมผาชะนะไดท่านควรเตรียมอาหารขึ้นไปด้วยเพราะบนผาชะนะไดไม่มีร้านสวัสดิการะให้แก่นักท่องเที่ยวไม่มีไฟฟ้า แต่มีสัญญาณโทรศัพท์ของเครือข่าย True Move H1 2 Con d t a c หากท่านเดินทางโดยรถยนต์ ขึ้นไปต้องเป็นรถยนต์ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง โดยระยะทางจากถนนหลักขึ้นไป 13 กิโลเมตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ลืมบอกไปครับจากจุดพักแรมต้องเดินไปชมพระอาทิตย์ขึ้นระยะทาง 1 กิโลเมตร ครับ และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำตกห้วยพอกครับ จะอยู่บริเวณลานกางเต็นท์ น้ำตกห้วยพอกเป็นน้ำตกขนาดเล็กเกิดจากลำห้วยพอกที่ไหลลัดเลาะมาตามป่าดิบแล้งก่อนจะมาไหลตกลงบนหน้าผาหินเป็นชั้นๆขนาดเล็ก และไหลลงสู่ป่าด้านล่างลงสู่แม่น้ำโขงถูกล้อมรอบไปด้วยพันไม้ เช่นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เอื้องเหลืองพิสมร เอนา โครงเครงเป็นต้น การเดินทางก็ไม่ลำบากห่างจากลานกางเต็นท์บริเวณฐานปฏิบัติการดงนาคามแค่ 200 เมตร สามารถเที่ยวชมได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ธันวาคมของทุกปีน้ำตกห้วยพอกอยู่ห่างจากผาชะนะไดประมาณ 1 กิโลเมตร สุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะเป็นวิดีโอที่สนุกนะครับ ขอบคุณครับ